โอ้โห พี่น้อง รู้เลยครับว่าทำไมเป็นไฮไลท์ แล้วก็มันจะเป็นผลึกแก้วอยู่ข้างในอ่ะ คุณเห็นหน้าผมไหม เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแผ่นซีดีนะครับ สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าแบบ Beauty ของ realme เก้า ไอ นะครับ เฮ้ย มันมีโหมดเสียง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณ เฮ้ย โมโต้สั่นดีว่ะ สั่นแรงแบบแรงเกินตัว กราบอยู่ด้วยหมู่บ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการ unbox ของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ realme นะครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็งงหลาย step มากนะครับที่ realme ได้ส่ง realme เก้า ไอ มาให้พวกเราก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยนะครับประมาณนะหนึ่งเดือน <laughs> คือเดี๋ยวพอผมลงไปใช่ปะแล้วผมทำคลิปรีวิวอ่ะก็จะมีคอมเมนต์แบบพวกไม่ได้มาดูคลิปรีวิวเฮ้ยเพิ่งเปิดตัวใช้ครบหนึ่งเดือนอะไรกันอะไรเงี้ยผมก็จะโดนกระทืบคือ realme คุณส่งมาเร็วเกินนึกออกไหมแต่ก็ขอบคุณนะครับเราจะได้เอาไปใช้งานนานๆจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยเครื่องมันดีหรือไม่ดียังไงนะครับแล้วก็ขอบคุณ realme ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกเรานะครับส่งมาให้ก่อนที่จะเปิดตัวนานมากทำให้เราได้มีเวลาไปใช้นะครับเจอข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยไม่เกี่ยวนะบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวว่าจะส่งก่อนส่งหลังนะครับส่งมาถ้าดีก็บอกดีครับถ้าแย่ก็โดนไปเต็มๆเหมือนกันโอเคไหมนี่คือชัดเจนตรงไปตรงมากันนะต้องบอกก่อนว่าวันที่เราได้มาเนี่ย realme เก้า ไอ เขายังไม่ได้เปิดตัวนะก็เลยแบบเนี่ยมีซองแบบนี้มาให้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทั้งโลกเขาเปิดตัวหรือยังหรือถ้ายังเนี่ยก็ขอบคุณ realme อีก step หนึ่งเพราะว่าโคตร exclusive แล้วคุณดูซองที่เขาส่งมาให้เราครับ The ไฟว์ จี Rockstar ว้าเป็นไงผมก็เลยแต่งตัวแบบ Rockstar มาจริงๆเปล่าออกไปหน้าห้องตะกี้นะครับมันมีแค่เสื้อตัวนี้ที่ให้คลุมได้ก็เลยหยิบเข้ามาประเด็นคือว่าผมเนี่ยเพิ่งไปอ่านแรงบันดาลใจของ realme ที่เขาทำรุ่นนี้ออกมาคือเห็นไอ้ซองนี้ไหมไม่ใช่อาหารที่มันแบบอาหารทหารนะไม่ใช่นะ ที่พี่เต้แกเอามากินนะไม่ใช่นะเว้ยซองคล้ายๆก็จริงแต่ไม่ใช่มันคือซองซีดีเว้ยอันนี้ spoil ก่อนเลยนะครับเพราะว่าสมัย Rockstar เขาจะเป็นแบบซีดีกันอะไรเงี้ยผมทันนะยุคผมทันแม้กระทั่งเทป <laughs> พูดแล้วแก่เลย realme เก้า ไอ ห้า จี นะครับ Live on ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Summer สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มี realme นะมีอินเดีย French เยอรมันสเปนอิตาลีไทยอยู่ไหนวะนี่นี่ไทยแลนด์เวียดนามเออ ยู เอ อี อินเดีย French เยอรมนีอ้าวแม่งคำซ้ำนี่หวะก็คือเหมือนเยอะใช่ไหมจบแค่ ยู เอ อี แล้วก็มาเริ่มอินเดียใหม่ <laughs> realme คุณหลอกดาวนี่มี ห้า จี อยู่นี้ด้วยนะครับ <laughs> แกะกล่องกัน โอ้ท่านผู้ชมวู้ฮู้ <laughs> เอา เฮ้ยเฮ้ยเป็นแผ่นซีดีจริงเหรอวะเฮ้ยคุณตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่บัตรเชิญมันเป็นแผ่นซีดีจริงๆครับแล้วแม่งคือในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำซีดีแบบว่าใช้โปรแกรม Afterburner ส่งงานให้อาจารย์เนี่ยครับเขาเรียกว่า drive ลงแผ่นซีดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวสแกน คิว อาร์ code แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ครับไอ้เครื่องที่เราใช้อ่านแผ่นซีดีมันไม่มีแล้วเว้ยถ้าแผ่นซีดีอันไหนที่มันเขียนแล้วอ่ะมันจะเป็นสอง layer คุณลองสังเกตดูนะมันจะมีวงเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเขียนแล้วนะครับแต่ว่าซีดีตัวนี้มันเป็นซีดีกับ ดี วี ดี อ่ะผมไม่ชัวร์ว่าตัวนี้เป็นซีดีหรือ ดี วี ดี เครื่องครับอยู่ข้างในแสด realme เก้า ไอ realme ไฟว์ จี นะครับ เฮ้ย สิ่งที่มันแตกต่างไปจาก realme แปด Series คืออะไรรู้ป่ะ ทุกตัวถ้าเป็นตัว i เนี่ยนะครับ หรือว่าตัวราคาถูกสุด หรือว่าตัวน้องเล็กสุดเนี่ย จะรองรับ สี่จี แปลว่า realme ที่ราคาประมาณ เจ็ดแปดพัน ขึ้นไป หลังจากนี้จะรองรับ ห้าจี หมดแล้ว และชิป ห้าจี ที่เขาให้มาครับ ไม่ไก่กานะคือ Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี เป็น ห้าจี แบบ Dual Mode จริงๆอ่ะ speed โคตรดีประหยัดพลังงานด้วยนะ หน้าตาตัวกล่องเป็น gen ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ เครื่องที่เราได้มาเนี่ยครับ ต้องบอกก่อนว่ามันมันเป็นเซตแรกๆของโลกก็ว่าได้นะ ที่แบบ realme เขาส่งให้สื่อนะครับ ดังนั้นมันก็จะไม่มีคสทชครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge สิบแปด วัตต์ แล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยให้มา สาม ตัวนะครับ มีกล้องหลักเป็น ห้าสิบ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด รวมถึงหน้าจอครับ เป็นหน้าจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Ultra Smooth Display วู้ ใช้ได้นะครับ สีที่ผมได้มาเป็นสี Metallica Gold เขาจะมีอยู่ สอง สีก็จะมีสี Rockstar Black กับสี Metallica Gold นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นสีที่แบบฟังแล้วมือเป็นชาวร็อกอะ่ะ น่าจะเปิดตัวในประเทศไทยประมาณเดือน แปดอะหอมกรุ่นจากเตานะครับ ผลิตเสร็จก็คือส่งมาให้เราเลยขึ้นเครื่องบินมา <laughs> แกะครับ อืม ไม่ให้ตั้งตัวหรอกนะ เออ แล้วเขาจะไม่ส่งมาให้เราอีกแล้ว <laughs> แกะอะไรของเราเนี่ย เปิดมานะครับ แต่แรม Hey welcome to Realme Family นะครับ เอ้ย Let's and Brush a New Jersey ด้านในก็จะมีเคสอยู่ด้านในนะครับ แน่นอนครับ เปิดมาถ้าเจอรถสิบล้อจะแปลกๆ นี่คำพูดของไอ้แบงค์เลย เคสถือว่าค่อนข้างดีนะ คุณดูเคสของเขานี่ มันจะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆ ถูกไหม แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเว้าไว้ให้สำหรับสแกนนิ้วมือนะครับ มีเว้าแบบเลนส์กล้องซึ่งดีมาก แล้วก็เว้าใส่แจ็ค สามจุดห้า มิล เว้าสายชาร์จ เว้าลำโพงอะไรเงี้ย คือผมเล่นมือถือราคาถูกมาเยอะ แล้วก็ realme เก้า ไอ เนี่ยเราต้องจัดให้เขาอยู่ในประเภทแบบมือถือราคาถูกเลย แต่แต่ย้ำเลยนะครับ แต่เคสที่เขาได้มาเนี่ยเหมือนกับพวกราคาหลักหมื่นเลยนะ realme ไม่ได้ลด cost ตรงนี้นะครับ หลาย ๆ แบรนด์ลด cost ตรงนี้ไปเยอะแล้วนะครับ อย่างเช่นลดเคสลดฟิล์มลดหัวชาร์จอะไรเงี้ยคือลดกันหมด แต่ realme ยังให้เคสดี ๆ มาอยู่ เวลามือผมไปบังข้างหลังมันก็จะเป็นสี smoke อยู่แบบนี้นะครับอ่ะตัวเครื่องครับอยู่ข้างในเป็นสี Metallica Gold ใช่ไหมอู้เอาไว้ข้างๆนะครับสีสวยอยู่นะ เห็นแวบๆแล้วตะกี้นะครับแล้วก็หัวชาร์จครับเครื่องนี้น่าเป็นเครื่องจากฝั่ง อี ยู นะเห็นไหมหัวชาร์จตัวนี้เป็นหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์นะครับก็เป็นไฟแบบทั่วๆไปเนาะ Type C to Type A นะครับนี่คือของที่คุณจะได้หลังจากที่คุณซื้อ realme เก้า ไอ ไปนะครับหนึ่งและตัวเครื่องนะครับสองหัวชาร์จ สามสายชาร์จ สี่ฟิล์มติดมาให้แล้วก็ห้าเคส สีของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบทองทองแล้วก็เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากแผ่น ซี ดี ด้วยนะ เฮ้ย สวยไหมสวยนะคุณคุณดูดิ เฮ้ย สวยว่ะ มันมีความแบบยุคแบบยุค เก้าสิบ ประมาณนึงนะ คือถ้าเกิดว่าใครมีรถเก๋งที่มันแบบขายในยุคนั้นนะอย่างที่บ้านผมมีรถกระบะของคุณพ่ออยู่อะสีที่มันแพงๆอะจะเป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าสีแบบสีบรอนซ์ทองอะเออ เชี่ยกูไม่ได้ยินคำนี้นานมากอะสีบรอนซ์ทอง แล้วก็มันจะเป็นผลึกแก้วอยู่ข้างในอ่ะคุณเห็นหน้าผมไหมเห็นไหมเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแผ่นซีดีนะครับซึ่งซึ่งสีดำก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าตัวนี้เป็นสีทองทองซึ่งสวยมากแล้วก็เลนส์กล้องครับนูนออกมาแบบชัดเจนเลย ทรงเครื่องเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมเรโทรประมาณนึงอ่ะอ่ะเห็นไหมฝาหลังเนี่ยนะครับแน่นอนไม่ใช่เป็นกระจกอยู่แล้วราคานี้นะครับน่าจะเป็นแบบพลาสติก เครื่องจะหนาๆขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนามาก realme เคลมไว้เลยนะว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่บางและเบาที่เป็น ห้าจี ใน range ราคานี้ตัวเดียวเลย คุณดูตรง Type C ก็ได้เนี่ยบางเฉียบเลยครับ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิล มีลำโพง มีอะไรมาให้อยู่ ส่วนตำแหน่งของเลนส์กล้องเนี่ยมันจะนูนๆออกมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะถ้าเป็นมือถืออย่างเช่นพวก Samsung หรือ iPhone อย่างนี้ใช่ปะจังหวะที่มันนูนออกมาครับมันจะมีแบชมารองรับไว้อยู่เห็นไหมเพื่อให้แบบดีไซน์มันไม่ดูแบบล้นๆเกินไปไม่ดูแบบอยู่ๆผุดขึ้นมา แต่ตัวเนี้ยดีไซน์มันแบบอยู่ๆผุดขึ้นมางั้นๆอ่ะเหมือนรถยนต์หรือว่ารถเก๋งยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบน่ะ realme บอกว่าไฮไลท์อยู่ตรงถาดใส่ซิมด้วยคุณตั้มอย่าลืมแกะนะคะเฮ้ยนี่เขากล้า spoil ผมงั้นหรือเอาละมาดูกันครับโอ้โห พี่น้องรู้เลยครับว่าทำไมเป็นไฮไลท์ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี และมีถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot ข้อเดียวมาเลยคือคุณใส่ได้ซิมหนึ่งคุณใส่ได้ซิมสองและยังใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องเสียถาดซิมใดๆเลยความคล่องตัวในการใช้งานคุณจะสูงกว่ามากๆนะครับ realme เก้า ไอ ให้มาด้วยนะครับเจ็ดเค อ่ะกดเปิดเครื่องครับอ่าสั่นขึ้นมาแล้วนะครับเขาติดฟิล์มมาให้จากโรงงานเลยนะคุณคุณไม่ต้องไปซื้อฟิล์มเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ฟิล์มกระจกอะไรเงี้ยก็ไปติดได้แต่ว่าเดิมๆมาเนี่ย realme นะต่อให้รุ่นถูกรุ่นแพงแค่ไหนยังไงก็ติดฟิล์มมาให้ครับอันนี้ดีมาก realme ถือว่าโอเคไม่ขี้เหนียวตรงนี้นะผมชอบนะครับ Hello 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 I'm fine how are you อ่ะ Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Mesh Wi-Fi ด้วยนะโอ้แสดงว่า Wi-Fi ใช้ได้นะสิเอาปุ่มนำทางดีกว่าผมยังชอบปุ่มอยู่นะหลายๆคนไม่ได้ใช้ปุ่มแล้วนะครับหลายๆคนใช้แบบ gesture ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยมอเตอร์สั่นดีว่ะ สั่นแรงแบบแรงเกินตัวคุณเคยเห็นมอเตอร์สั่นที่มันแรงเกินตัวปะมันจะพาแบบทุกอย่างไหวไปหมดเลย realme ยู ไอ เอาละเปิดมาแล้วนะครับเหมือนจอมันยังไม่ได้ smooth เท่าไหร่วะต้องไปกดเปิดแน่เลยอะใช่ไหมอ่ะเราไปกดเปิดดูครับคือผมเป็นคนที่แบบ จะเรียกว่าอะไรเดียเป็นพวกโรคจิตกับ wallpaper นะคือผมไม่ไม่ชอบ wallpaper แบบที่มันไม่ค่อยสวยอะให้มาอยู่หน้าเนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะรู้สึกแปลกๆอ่า Android สิบสอง ครับถ้าเป็นแบบนี้ Android สิบสอง แน่นอนเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอ่ะเดี๋ยวไปลองดูตั้งค่ากันปลดล็อกหน้าจอหน้าต่างยืดหยุ่นเหรออ๋อแสดงว่าใช้ฟีเจอร์แบบเหมือนรุ่นพี่เขาได้นะครับก็คือเป็นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอะไรเงี้ยโหมดมือเดียว Single Hand สังเกตดูนะถ้าเป็น Android สิบสอง นะเวลาเราตั้ง wallpaper อะไรเนี่ยพวกไอคอนพวกนี้จะเปลี่ยนสีตาม wallpaper เราไปด้วยนะครับนี่คือความดีงามของ Android สิบสอง นะ โอ วัน Ultra Vision Engine ก็มีมาให้ด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย refresh rate ของหน้าจอครับมันเป็นอัตโนมัติอยู่ตอนมาใช่ปะผมตั้งเป็น เก้าสิบ เลยผมอยากได้ความลื่นแบบ เก้าสิบ ไปลองดู about phone กันครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นี่ realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ นะครับชื่ออุปกรณ์คือ realme เก้า ไอ ห้าจี นะครับ storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหลือใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งร้ ร้อยสิบ กิกก็ถือว่าเยอะนะครับ แอปขยะของ Realme เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อันแล้วนะ มี LinkedIn Spotify Snapchat Facebook แค่นั้นในบรรดาหมู่มือถือราคาถูกด้วยกันเนี่ยผมว่าน่าจะมี Realme นี่แหละที่ที่ clean มากๆได้ขนาดนี้อ่ะนี่นะอ่ะหาเป็นไงรอเต้กันเลยทีเดียวนะครับ จอสีสวยนะ แต่ว่าจอไม่ได้สว่างแบบสว่างเวอร์แบบ AMOLED อะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส เกรดกลางๆ ค่อนมาทางดีนะ feeling การ touch ก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้แบบเร็วแบบโอ้โหทะลุดาวอังคาร เพราะว่าจอเป็นแค่ เก้าสิบ เองอะเน้นลื่นแล้วก็เน้นประหยัดพลังงานไปด้วยในตัวพร้อมๆกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ Realme มากกว่า Oppo คือเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยไอคอนมันจะกลมเลยเว้ย ผมเป็นคนที่ชอบไอคอนกลมมากนะครับ ผมก็เลย happy กับ Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ มากๆ เนี่ยผมชอบกลมๆแบบเนี้ยหรือไม่ก็กลมแบบ Realme ก็ได้ Realme จะเป็นกลมดิกเลย ถ้าเป็นกรวดหินเนี่ยมันจะเป็นกลมแบบแบบกลมไม่สนิทอะผมจะชอบ feeling แบบนั้น ก็แล้วแต่คุณจะไป custom นะครับ Android สิบสอง custom ได้เยอะมาก Dark Mode ดูดิเป็นไงบ้าง ผมชอบ Dark Mode ของ Realme อย่างหนึ่งนะ คือเวลาเรากดเปิด Dark Mode อะมันจะมืดแบบปึ๊บไปหมดเลยอะ Wallpaper ก็จะทึบลงด้วยนิดนึงเห็นไหมเฮ้ยนี่สวยนะครับชอบชอบชอบเอ้ยใช้ได้ว่ะเฮ้ย feeling การ touch ก็ดีครับติดนิ้ว แต่ว่าตรงจอเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ชอบนะคือคือผมอะชอบกล้องที่มันแบบอยู่ตรงกลางของหน้าจอ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบ gen เก่าหน่อยคือมันจะเป็นติ่งหยดน้ำแล้วแต่ความชอบคนบางคนชอบจออยู่ในจอ แต่ว่าจออยู่ในจอเนี่ยส่วนใหญ่ใน rate ราคานี้มันจะอยู่ตรงมุมๆครับซึ่งเวลาเราเซลฟี่ตามจะเขๆนิดนึงไอ้อย่างเงี้ยตาไม่เขแน่ๆแต่ว่ามันดูไม่ค่อยไฮเทคตามยุคสมัยเท่าไหร่แต่มันก็ใช้ได้นะเว้ยมันไม่ได้แย่นะสเปคของตัวนี้เนี่ยครับ realme เก้า ไอ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ แล้วก็เป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นี่คือความดีงามของมัน ความสว่างสูงสุดอยู่แค่ประมาณแบบ สี่ร้อย nit เองมั้ง คือไม่ได้เยอะมากครับ เน้นแบบใช้งานทั่วไปเนาะ ซี พี ยู ครับ อันนี้เจ๋งมาก เป็น Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้า จี นะครับ แรมให้มา หก กิก Storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถใส่ เอ ส ดี card เพิ่มได้ สามารถใส่ได้ สอง ซิมพร้อมกัน และมีฟีเจอร์ขยายแรมจาก หก ให้กลายเป็น สิบเอ็ด แบบ Visual นะครับ ตัวมิลลิแอมแบตครับให้มา ห้าพัน พร้อมกับ fast charge สิบแปด วัตต์ในกล่องสายชาร์จมีมาให้นะครับ กล้องหน้า แปด ล้านนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านอู้ เอฟ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะ แล้วก็ สอง ล้าน depth สอง ล้าน macro นะครับ ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ โดนด่าแน่ๆนะครับ เพราะผมชอบเลนส์ ultra wide นะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิลมีมาให้นะครับ Type C มีมาให้ ลำโพงน่าจะเป็นลำโพงเดี่ยวนะกล้องหน้า แปด ล้านนะ ตัวนี้กล้องหน้าไม่ค่อยเด่นนะ แบบเน้นแบบเน้นใช้งานทั่วไปนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยของ Realme กล้องหน้า แปด ล้านก็ดีกว่าที่คิด หลายๆครั้งก็แย่กว่าที่คิด เฮ้ยจ้ะ โอเค หุยคุณ ไม่แย่ กล้องหน้า แปด ล้านตัวนี้ไม่แย่นะครับ แต่ไม่ได้ดีนะ แต่แบบไม่แย่ งงไหมกูเริ่มงงตัวกูเองละ คือมันอารมณ์คล้ายๆ iPhone น่ะ แต่เป็น iPhone ประมาณแบบ iPhone เอ็กซ์ เอส อ่ะ เฮ้ยดีว่ะ แต่ไม่ได้โหดมาก แล้วการตัดขอบคุณดูดิ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่า character ของมันเนี่ยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์แบบเลนส์ตัวเก่าอะเนาะ มันต้องอัด sharp ใส่ contrast เยอะๆ เพื่อให้มันดูชัดขึ้นนะครับ ก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าการตัดขอบอะไรเงี้ยเอ้ยโอเคนะ อ่ะวิดีโอกล้องหน้าครับ วิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ฟีเจอร์แบบหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าการทำ retouch อย่างเงี้ย มันก็จะ drop ความละเอียดลงนะครับ สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าแบบ Beauty ของ realme เก้า ไอ นะครับ อุ้ยคุณ โห ถ้าราคาแบบต่ำหมื่นนะ กล้องสวยมาก
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าแบบ Beauty ของ realme เก้า ไอ นะครับ
เฮ้ย มันมีโหมดเสียง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณ
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าแบบ
เนี่ยเห็นไหม
Beauty ของ realme เก้า ไอ นะครับ
เฮ้ย มันมีมาให้ แล้วก็ดูความสวยงาม
สวัสดีครับนี่คือวิดีโอกล้องหน้าแบบ Beauty ของ realme เก้า ไอ นะครับ
สวยอยู่นะ น่าสวยเลยอ่ะ เออ แต่ว่าไมค์ไม่ได้เก่ง แล้วก็ตะกี้เราเห็นอะไรรู้ปะเราเห็นลำโพงมันเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยว ไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ผมลองฟังลำโพงมันจากที่เรา record มาเนี่ยนะครับ มันดูเหมือนจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ นี่เปิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
Find the real, find the real me.
ในความรู้สึกลึกๆผมอะเฮ้ยทำไม realme มันไม่ค่อยดังวะ จริงๆแล้วราคานี้ควรจะดังแล้วนะครับ อ่ะ กล้องหลังครับโหเวลากดสลับกล้องอะคุณ มอเตอร์สั่นแม่งโคตรแรงอะเอาจริง กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงประมาณ สอง เพราะว่าตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth นะครับ ตัวหนึ่งเป็นเลนส์ macro นะ เดี๋ยวลองถ่ายอะไรง่ายๆดูแล้วกัน ไม่มีเลนส์ ultra wide นะ น่าเสียดายมาก ซูมดิจิตอลได้สูงสุด สิบ เท่า อ่า โอเค อย่างที่บอกไม่มีเลนส์ ultra wide มันต้องถ่ายอะไร macro ใกล้ๆอย่างนี้หรอเดี๋ยวลองถ่ายนี้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาลองดูรูปภาพจากสมาร์ทโฟน โอ้ ผมลืมกดเปิดโหมด เอ ไอ ว่ะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิวเต็มแล้วกัน อันนี้คือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ ลองดูตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายมานะ เลนส์สีสวยมาก คุณลองดูฉากหลังผมสิ แล้วลองกลับมาดูตรงภาพตรงนี้ดิ แล้วก็อันนี้ซูมดิจิตอลสองเท่าครับ ก็ยังพอดูได้อยู่แต่แบบไม่ได้โหดมาก แล้วก็ซูมดิจิตอลสิบเท่าอันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ภาพแตกเลยนะ ทีนี้ลองมาถ่ายมือใกล้ๆดูครับ ระยะนี้คือระยะสูงสุดแล้วที่มันจะทำได้นะครับ แล้วก็เราใช้ macro mode ดูเอานะ พอดูได้ครับ แต่ว่ามันคือ สอง ล้านไง มันก็แบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับ อันนี้คือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านที่ถ่าย อ่า ลองดูความละเอียดนะ นี่คือระยะที่มันเข้าใกล้ได้ แล้วก็การเบลอหลังนะครับ ซึ่งดีมากนะ แล้วก็อันนี้คือ macro mode ครับ เข้าใกล้ได้มากกว่าเดิมนิดหน่อยครับ อ่ะ ก็เผื่อว่าพอกล้อมแกล้มไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปทดสอบจริงอีกทีนึง เพราะผมลืมเปิดโหมด เอ ไอ เนาะ วิดีโอสูงสุดครับ ถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ โอ้ น่าเสียดายมาก อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองถ่ายสายชาร์จอันนี้ดูก็ได้ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบวิดีโอของ realme เก้า ไอ นะครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณมันใช้ได้อยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้โหดมาก white balance ไม่ได้เป๊ะมาก แต่แบบพอใช้ได้อะ auto focus ก็เร็วด้วยนะ แต่เหมือนจะไม่มีกันสั่นนะครับ
นี่คือการทดสอบวิดีโอของ realme เก้า ไอ นะครับโอ้
ชัดอยู่นะ คุณดูดิ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณมันใช้ได้อยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้โหดมาก white balance ไม่ได้เป๊ะมากแต่แบบพอใช้ได้อะ
มีโหมด Street มาให้นะครับ เพราะโหมด Street จะมีฟิลเตอร์แบบ เก้าสิบ นู่นนั่นนี่มาให้ด้วย เอาไว้ใส่แบบ snap เร็วๆ แล้วก็โหมดกลางคืนนะครับ เอ้าก็พอใช้งานทั่วไปครับ ไม่ได้เน้นความหวือหวา อารมณ์แบบ iPhone เอส อี สาม อะอารมณ์ประมาณนั้น คือเน้นใช้งานทั่วไป ไม่ได้เน้นความหวือหวา iPhone เอ็กซ์ อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ทรงๆมันจะประมาณนั้นนะ โอเค อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ realme เก้า ไอ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามมาขอพวกเราไว้ได้ ไม่แน่ว่าคลิป unbox กับคลิปรีวิวออกพร้อมกัน ทุกคนก็อย่าตกใจครับ คือเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวเกือบเดือน <laughs> อันนี้ขอบคุณ realme ประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับ เป็นกำลังใจให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วยกันง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับช่องพวกเรา แค่นั้นเอง กดไลค์ก็ก็อุ่นใจละ กดแชร์ด้วยก็จะขอบคุณ กด subscribe ก็จะกราบเท้านะครับ โอเคครับวันนี้ผมตั้มกับ realme เก้า ไอ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย